สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุค
สวัสดีจ้า
น มื้อนี้ขอเสนอเมนูปลาย่างปลาเผาเลยเด้อค่ะเด้อบ่พูดพร่ำทำเพลง
ฮ้อนก็ฮ้อน
ฝีมือย่าย
มือสังหารจัดการเรียบร้อย เอาจะแวะเบิดเลยติ
เขาแหมือมาให้มือก็อะไรแล้วอุ้ยเหงื่อแตก
นะน้ำลายเหือย
เออ
อุ้ยน้ำลายเหือย
บ้านนั้นว่า บ่ให้แวะมันแวะให้มือเลย
เออ
อืม
บ่เขาแวะให้เบิดเลยติ
อืม อืม
ตาทองเราอยากกินแบบเพียเพียตัวหนึ่งบ่ได้เพียซ้ำ เขาแวะให้เบิด มาอย่างเองเลยเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยว
ขอขอบคุณคุณยายเตือนใจจากญี่ปุ่นเด้อค่ะเด้อในงบประมาณในค่าครั้งนี้เพิ่นว่า ย่านบ่ได้เป่ากระสอนเพิ่นก็เลย ให้เป่ากระสอน บ่ได้เป่ากระสอนดอกคือ
อีกป้าแดกก็รู้ว่า
กินมือเลย จีกบ่แดกอยู่ไปเมื่อวานนี่ หิวน้ำมาเฮ็ดหยังหิวน้ำมาหดดอกไม้นะ
นี่นะมาหัวอาจารย์
<laughs> อาจารย์บ่หมาน
ออกเลขเลยน้ำบ่ไหล
น้ำบ่ไหล
เออ
โอ้ย
น้ำบ่ไหลสิ
เส้นเสือเห็นแต่ขางเทิงดอก
อืม
อ้าวอาจารย์เขาฝากให้เขาว่าให้ทำใจโอ้ให้รางวัลปลอบใจ
ว่านะนะโอ้
300 จากคุณป่าเตือนใจเด้อค่ะเด้อบอกบ่ถือ
เออมาเฮ็ดทงไว้เออ
ย่านห้องให้เขาว่าป้าก็เลยให้รางวัลปลอบใจ
อืม
เราเลยว่าเลือนอากาซื้อของกินกินน้ำกัน ซื้อน้ำปลาซื้อเกลือมาแจะน้ำกันจังสิอยู่ได้โดนแล้วว่า
อืม
จังสิ บอกให้มันแน่แม่เศร้าบอกเราแหละเศร้าอันนี้ละแหละเศร้าถูละแหละแป้งก็อย่าไปหูดมาถูหลายมาทาหลายเด้อแป้งไอ้
แป้งก็เมื่อราคา
หลายป๋องดู ราคาเท่าไหร่ ราคาครึ่งป๋อง
ของหนึ่งค่าแต่เนี่ยบอกหลีกนี่
<laughs>
เออ
ตอนนี้หน่อยเขาจะอาบน้ำด้วยค่ะพี่น้องสีเขียว
เอ อย่างน่ะ
ไหลอาบน้ำคู่เดียวคู่ท้อกินตะเป็ด
เมื่อเจ้าก็หลอนดอกอาจารย์คนหน่อยๆนึง
โอ้ย
อ๋อแต่มันบ่ทั่วอย่างนี้ก็เอาสบู่เสียดนั่นเสียดนี้ก็
โอ้
<laughs>
แล้วท้องเก็บใบตองโอมานำเนเด้อ มือแรง อาบน้ำ ไปเบิ่งเมนูอย่างป่าดีกว่าป่ะ
มันห่อนด้วย
พี่ป้านำพี่เจ้าของนำบ่คืออย่างอยู่เฮือนสาวเจยเด้ออย่างอยู่เฮือนสาวเจยเปิดพัดลมให้ใด
เออเนี่ยวะนี่แต่
บ่คือเลยเหรอ
เวียดเต่าแตกเลย
ให้ หากว่าสิอันนี้
ไหน
หากว่าสิอย่าง4ตัว
ก็ซีโต้นี่มันอย่างปันใส่เหตุ
อย่าง 3ตัว
เดี๋ยวจะเอาไปทอด เดี๋ยวจะไปไว้ข้างคุณดี
เดี๋ยวจะไม่กล้าแล้วก็เอากะละมังมาแต่เฮือนนอกเราเลยเพราะว่าจีขานอย่างเต่าอย่างเต่าตาโดยแตกแล้ววะ แล้วมื้อนี้กิน ป้าไปก่อนมื้อใหม่อย่าคอยกินนั่นใหม่เพิ่นให้มาอยู่สองเจ้าอาจารย์สุภาพเพิ่นให้มา
เออให้สุขดีมีไม่ใช่เด้อ
<laughs> ไอ้โศกให้หมานว่าติ
ให้โชคให้หมานให้ลำให้รวย
ขนาดเราบ่ถือได้นี่ป้าเตือนใจยายเตือนใจเราก็ยังอันนี้เราว่า
อืม
รางวัลปลอบใจเราว่า
มันอ่อนแม้เต็ม
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเด้อค่ะเด้อ น้ำจิ้มปลาเผา บักพริก หลายๆใส่ไข่ด้วยค่ะแก่เผ็ดบ่ต้องใส่บักถั่ว ดินบ่ต้องใส่ถั่วลิสง ก็ ใส่หากผักชีลงไป
ไปนั่งมันมาไปนั่ง
โอ้เดี๋ยวสับก่อน นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มป้า ก็เป็นซีฟู้ดดอกน้ำจิ้มใส่ไข่น้ำสองหน่วยเนาะใส่ ถั่วตัดนำ
แม่คือบอกว่า
5 บาท
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มปลาไก่สีสุกย่างคุณยายจ้าไม่กา
โอ้ไก่แล้วงามแล้ว
ละตี
งามแล้วงามแล้ว
โอ้อาปากทุงงจริงวิงจะให้ตาหลุดออกได้
ตามัน
มีแต่คนจ้องตาเด้อ
โอ้ย
น้ำจิ้มแซ่บอยู่ดอกฝีมือ กุกระดับ
นี่
12 ดาว
นี่
งาม
โตละเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ หน่อบักขามก็งามงาม มันฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะมื้อนี้จะสิไปหากินทางใดมันฮ้อนน้ำก็ โอ้ ก็เลยกินเลาะทางหัวเหือนนี่แหละ โอ้ยเก็บยอดบักขามไปต้มป่นเด้อค่ะเด้อ ว่าซั่นก็เก็บไปใส่ต้มไก่บ้านเนาะ
นี่ตัวนี้ที่มันเป็นจังซี่เต็น
ยังอีก
คือบ่งามวะ บ่งามก็เอาเขากลาง
ฮ้อนบ่ยายโอ ฮ้อน ฮ้อนบ่น้อยอาบน้ำแล้ว แจะแจะแจะฮ้อน
เอาใหม่มา
โอ้นั่นทายคนขับรถก่อนกันซะนะ
ไปแล้วแม่
เออ
แสนแสนเอาหยัง
อะไรใหญ่
นี่มัน
ซีมน่ะ
มันไผ่แห้งไหม
มีหยังเอาหยัง
เอาขี้เถ้ามาไหมเพื่อไว้
ย่อไปย่อไป ย่อไปย่อไป เห็นบ่เขาว่ามันหลายเขาว่ายาสุมอีกคันใส่จังสี่นั่นมันหุมมันเปลืองทานเห็นบ่ทานแดงจึงคืงบ่บัดนี้ นอกจากหมอดไว้ได้ตะโดย
เดี๋ยวน้ำมาหดให้เนาะ
โอ้ยไข่เงินข่อยแดงจึงคืง แดงอันนี้น้ำชองไป มื้อนี้แมงวันต้อมปากมันเนาะตะโดย
ต้อมปากเนาะเงินต้อมอยู่บ่เนาะ
มือต้อมอยู่บ่เนาะ ต้อมแต่แมงวันหัวเขียวติบัดนี้
มา
มาค่ะพี่น้องกินปลาเผา อ่ะ คุณยายกำลังเดินมา ไอ้ตาทอง
ตาทองกำลังยาง
ไอ้ลิบ มาตาโดยมา
แล้วมันยังเล่นแต่โทรศัพท์หมู่หลานเด่น
เนาะจะเมียนเด้ เอากินผักเป็นอย่างอีหลีเท่า มันแห้งแต่เฮาเดี๋ยวสิแบ่งน้ำจิ้มให้ก่อน
มาลูกมาใส่มาลูกใส่
มาลูกมาใช่
ลูกใส่เร็ว
ให้เอาไปให้เขาใหญ่ละติ
ยังมาทันแล้วไปเลย ยี่ก็ให้เราไปเลยดอก
เรากินข้าวจักทุ่มคือว่าหยิกไว้ให้เรา
เล็ก
อ่ะ
เอา เบิ้งเบิ้งแม่จะเอาให้เบิ้งแม่จะเอาไปให้ตรวจเบิ้ง
ท่านว่าทางใดวะ
จะว่าป้าถวยเขามา
นี่ถ้วย
คือนี่บ่อยู่หรอกไฟเราหมู่ตัว ไม่ใช่อะไร
อ้าว
มามามาพี่น้องปองป้าย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ปลาไอ้แมงวันต่อปลาถือ
เออกินไปหลายคำแล้ว หมูเวลานะหลานจะเรื่องบ่ดอกมันสิแก้กี่เล็กมึง แม่ว่าจะแก้กี่เล็ก
เก่งกี่เล็กก็โทรมาถามเออ
แก้กี่เล็กผีว่า
มา
ก็มา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตัวนี้จะเฮ็ดเด้อจะไปปลูก
อืม
เกิดบ่เกิดก็บ่
นะ
เสียก่อน
แซ่บเลยนะ
บ่ได้กอดคืออะไร
เขาชิมแหนมด้วย
แหนมสุกแซ่บ
แซ่บเนาะ
เป็นหยังอีก ว่ะ
อย่าไปบ่ายมัน
<laughs> จะไปบ่าย สื่อก่อนล่าสิตอดร้านเรา แซ่บตัว
แม่พึ่งนัง
มันต้มใหม่ๆเนาะมันก็แซ่บบ่เนาะ
นะ ทำไม น้ำกันเบิดนั่นแหละ
สุกบ่ล่ะบัดนี้
จุก
แซ่บ
เก็บเขียวก็
แซ่บแล้วก็ปิ้งนี่แซ่บแล้วก็ปิ้งบ่
คนกินเสีย
โคตรปิ่งก็
เข้มบ่น้ำจิ้มเข้มบ่
โคตรปิ่งกะมันๆในจักหน่อย
เฮ้ย
ต่างเหรอ
มันเนาะ บ่ได้ว่าป้าเด้อว่าคนกิน
เพิ่มพลังหลอกคำ <laughs> แบบแรงจะไหนกินแล้วนอนได้เนี่ย พี่ป้านี่แหละ ดีมีประโยชน์
ป้าแล้วดิอาหาร
อาหารย่อยง่ายสำหรับคนเฒ่า
ไปกินกับหมูหมูอีนี่มันบ่มักหมู
มันอ้วนจัดจุลู
อีหลีมันอยากเขาโรงพยาบาล
เขาไปซื้อนึงแล้วจะกิน
กินหมูกระทะ เด้อ
ห่วย นางก็บอกนางก็ไปบอกว่ากินหมูกระทะมาเด้อ เอ๊ะ
อย่างหมูหนังพักก็เป็นอย่าง พิม
กินเอาเขา
กินว่ะยังปอมันกินอยู่
เจ้าก็กินน้ำมันน้ำกันเลยตัว
อืม
เอาบะหลุม
เอา อืม บ่หลาย
ก็พักวะ
อย่าไปสู้มัน บอกให้บ่เสืออยู่ ไม่จะได้กระตามอ่ะ สู้มันจะหาย
บ่ต้องอันนี้เลยหล่อโบ่งเลยก็ว่าครบ
พี่
ป้าครบวงเลย
โอ้ย
อย่างอ่ะ เจ้าคือต้นไม้นะตาโดย
ย่างงัดแนนโพด
นี่เลยสักด้วย ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เออ
ผมมาทางปาจีนดีเลย
ผู้ใด ผู้ใด
เดี๋ยว
น่ะมาเด้อกินข้าวเยอะเหรอ มือ
เขาบอกปาก เขากินอิ่มแล้วดิ
แม่นแล้วลูกป่า
เออ
ก็บ่ทันออกอยู่
จางออกเอาสิ
กูอย่างโซ่เราบ่เป็นหนังคือเขาเนาะ
เอาแม่เลย
บ่แซ่บ
ต้องหันหน้ามาทางผิดเพราะว่าจะไม่สิแจ้ง
เอาแม่เมื่อไหร่นะ
ฮะ
กล่องก็เลยมันสิจับหน้าเจ้าของ
มันบ่เขาเกลือ
เมื่อไหร่นะแม่
โอ้สมมันนะ
แม่ ว่าไปยังดอกก็สิไปเอาข้าวสวน
ตรงหนัง
สมหมู
หมดแล้วนะ
สมหมูยายเลิศแสบเด้
น้าก็ปีมันก็เสียบที่เนาะนั่น
ฮะหมากะปิ่ง
ปี โอ้มันปีมันก็เสียบที่เนาะ ปีสามอันเอาไปให้อันนั้นอันหนึ่งให้แม่เฒ่าอันหนึ่ง
มันคือเห็นว่าหมา
โอ้ยหานั่นมาหวานนั่น
ให้เขาเบียอันหนึ่ง
ม้วนเดี๋ยวไก่ม้วนดูสิเป็นหัวสม
มันกินดูสิ
อืมอุ้ยมันโดนแนวไหนพูดลงแนวไปมันพูดปีนี้
แล้วนะเมื่อกี้เขา
ไม่ไปกันเขาไปปอนมากกันเลย
ก็โดนมาครับ กินผักน้ำในลูก
บุรพา
กินน้ำ
หอมเลย
นี่ยังอยู่ขาวแกกินอยู่อุ้ย
เออคิดเป็นเบอร์สุภาพนอนหลีปะนังกับบ่จอย
แม่
อืม
ไปด่ากับตัน
กูได้อื่น
ตั้นจูปรับจะเขา
คือไก่
ผู้ใดเอิ่นกัน เออเอามา
อืม อร่อย
ปากแม่ก็ได้เด้อคือว่า มันบ่ยิงออกข้างหนึงสิ
ทางนะ
ปลาบ่ ปลาบ่ได้ได้
ปลาบอกเลยข้าจะอัด
ถ้าแต่อัดหลอกอัดใส่
บ่มีอู้นี่อะไรมัน
แม่สต็อกก่อน
เออขอตัวขออ้าว
เว้ยหมดเลย
นะเห็นบ่โดยอยู่
เห็นเหมือนทุกคนเลย
บัดนี้มาพอดีเลยอุ๊ยบ่เห็นหวยดิบนะ
นี่มาตั้งตรงนี้อุ้ย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสีป่ามาให้
อยู่ไกล
ปวดแล้วหรอไปเลย
แซ่บแซ่บค่ะพี่ดอก
อืมหอม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมหอม
รู้มีคนปากเลยจะดูเห็นจะบ่ปาก
หอมปี
เออก็ตาท้อง มุมมามุมมาบ่ปากเลย ใกล้เด้กะปากบ่ใกล้
Very good คำเดียว
แต่ว่านั่นจะหายเลยวะ
แล้วก็
โอ้เดี๋ยวสิกินก่อนกะซั่นน่ะ มันค่อยต้มถ่าย เนี่ยตาทองจางจ้าออกเลย
ลุกเลยแท้
ลงมาทำ
มันได้ข่าวมาเด้อ
ตาโดยเป็นจะได้เครื่องนี่
เอาส่วน
โอ้ยลงมาทางพี่
ว่าลูกนี้เมื่อล่ะเขาอิ่ม
ตาโดยยังกันนี่อยู่สู่ผัก เต็มที่เลยพี่มื้อนี้
นั่น นั่นสวัสดีครับสวัสดีล่ะ
มัน หลาย
เออสวัสดีครับคนซื้อมาให้
เด้อ
เออ จัดเอา
ขอบคุณครับว่าซั่นแหม
ขอบคุณครับไหมลูกขอบคุณไหมไหมครับเออเอาเขาอีกบ่
เออ บอกกินเอาป้าน่ะที่ใดนี่
นี่มือนี้ได้หันเข่าแล้ว
อืม
เอาเงิน
ต้องหันออกก็หันเข่าล่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะเด้อค่ะเด้อที่ซื้อมาให้ผู้เนี่ย
ที่ให้ส่งเงินมาให้ซื้อกินซื้อยา
เออ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
แซ่บ
สวัสดีค่ะ
บ่แซ่บเพิ่นสิเอามาให้กิน